ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องๆกับออร่าเกล็ดน้ำแข็งสุดเท่บอกเลยน้องผู้ชายต้องชอบแน่นอน เดี๋ยวพี่แป้งจะใส่น้องๆดูนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่เขาแจกเพียงแค่ สองพันห้าร้อย ชิ้น นี่เมื่อเราใส่มาแล้วเหมือนโอ๊ยมีน้ำแข็งอยู่ข้างเราตลอดเวลาเลยอะแล้วตอนนี้เป็นหน้าฝนอยู่ดีเรากลายเป็นหน้าหนาวเอองงไปหมดข่าวแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูวิธีการเล่นกันเลยจ้า และ quest ที่น้องๆจะต้องทำก็คือน้องๆจะต้องไปสู่เลเวลที่ สิบเอ็ด ให้ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้พี่แป้งอยู่แค่เลเวลหนึ่งเอง และ quest ที่สองนะคะน้องๆจะต้องไปสุ่มสัตว์ป่าทั้งหมด หกสิบ ตัวนะคะ และ quest ที่สามนั่นก็คือน้องๆจะต้องเปิดกล่องทั้งหมด หกพัน กล่องนั่นเอง ซึ่งกล่องเนี่ยจะมีมาเรื่อยๆนะคะ หรือเอาจากของขวัญก็ได้ที่อยู่ด้านบนซ้ายด้านมือ และ quest สุดท้ายนั่นก็คือน้องๆจะต้องไปตีบอส dungeon ทั้งหมด แปดสิบ ตัวค่ะ พี่แป้งจะพาน้องๆไปดูนะคะ ว่าน้องๆควรไปตรงไหนบ้างนะคะ ถึงจะทำ quest ได้นั่นเอง มือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะมันง่ายมากเลยซึ่งสุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยน้องๆจะต้องเดินผ่านสะพานมาก่อนนะคะ มันจะอยู่ด้านหลังของน้องๆตรงนี้นั่นเอง นี่ ให้มาสุ่มแถวๆนี้นะคะ จากนั้นการที่น้องๆเนี่ยจะไปตีบอส dungeon นะคะน้องๆจะต้องไปไอ้ประตูสีฟ้าๆตรงนี้นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าก็ต้องเข้าไปก่อนนะคะ ถึงจะไปตีได้ และหากน้องๆจะเปิดกล่องเนี่ยข้างล่างมันจะมีกล่องมาอยู่แล้วให้น้องสุ่มคำว่า Open ค่ะ น้องๆก็ดูไปว่าน้องๆจะขายหรือจะเก็บไว้นั่นเองนะคะ และด้านซ้ายมือข้างล่างเนี่ยมันจะมีกล่องมาให้เรานะคะน้องๆก็กดเก็บได้เลย ซึ่งบอกเลยนะคะ ของชิ้นนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายค่ะน้องๆ ถ้าน้องรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้นะคะ อาจจะได้ของไปเร็วๆเลย แต่ถ้ามาทำช้าเนี่ยอาจจะของใกล้หมดหรือหมดก่อนก็ได้นะคะ รีบไปทำตอนนี้เด้อ สองพันห้าร้อย ชิ้น